สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ Pek Za Channel วันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนนะครับ เรามีของเล่นมาใหม่ นี่ DJI Pocket ซึ่งเป็น DJI Pocket สอง นะครับ ซึ่ง gen แรกก็ได้แต่ดู ไม่สามารถซื้อได้นะครับ ก็เลยรอรอออกมา gen สอง gen นี้เป็นชุด Creator Combo นะครับ นี่ จะมีตัวพระเอกของเราตัวนี้ ไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้ก็ตัวปล่อยสัญญาณไมโครโฟนนะครับ ก็จะมีขาตั้งกล้องแล้วก็เลนส์โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยดีกว่า เปิดออกมาแล้วก็จะเจอนี่เลย โอ้โห เล็กเล็กมากเลยนะครับ สัมผัสครั้งแรกรู้สึกว่ามันเล็กมาก แค่นี้เอง ไปเปิดมาก็จะเจอ กล่องอีกหนึ่งกล่องนะครับ น่าจะเป็นอุปกรณ์อยู่ในนี้ แล้วก็นี่ข้างใน โอ้มันมันสามารถเอาออกได้นะ นี่ แล้วก็น่าจะเป็นคู่มือนะครับ หมดแล้วกล่อง เราจะมาดูคู่มือกันก่อน มีอะไรบ้าง มาแกะตรงนี้น้องเพชร มาวางงี้ มาแกะตรงนี้ท่านผู้ชมดูมาดู มาน้องเพชรเข้ามานั่งอีกอย่าไปชนขากล้อง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ขยับเข้ามา เดี๋ยวป้าอธิบายให้ฟัง มานั่งก่อน แกะดีๆทีละชิ้นดิ มานั่งนี่ เก้าอี้น้องเพชรไปไหนอ่ะ
นี่
มานั่งดีๆ ดูทางนู้นทำดีๆ เดี๋ยวป้าป้าบอกให้แกะแล้วค่อยแกะ อ่าเรามาดูนี่ก่อนนะครับ อ๋อ เป็นคู่มือนี่เอง มีคู่มือ นี่
เยอะมากเลยในกล่องนี้อ่ะ
คู่มือแล้วก็ สติกเกอร์ ดี เจ ไอ อ่า ไว้แปะรถ
อ๋อนี่มันเยอะมาก
นี่ก็จะเป็นคู่มืออีก คู่มือภาษา
กี่
จีน
ชิ้น
ไม่ใช่ โยนทิ้งไป แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย
อ๋ออันนี้มีอะไรเยอะแยะปลาสายชาร์จ
คู่มืออีก โยนทิ้งไป โยนทิ้งไป
สายชาร์จ
โยนทิ้งไป ไหน มาดูกล่องน้องเพนบ้าง หมดยัง
แกะ
โยนทิ้งไป นี่ อย่าเพิ่งสิลูก ใจเย็น นี่นี่นี่มาดูใจเย็น
อันนี้ เอ๊ะ
ใจเย็นเย็น อย่าไม่ให้รี
เอ๊ะ
ใจเย็นเย็น อย่าไม่ให้รีวิวด้วยเลยนะ ให้รีวิวด้วยเลยนะ นี่ เฮ้ย อะไรอ่ะ
ขนแมว
ขนแมว เอาไว้ใส่ไม้ เอาไว้ใส่ไม้ เอาเดี๋ยวป๊าป๊าทำให้ดู ไว้ใส่ไม้ ต่อไป เออ นี่ เลนนะครับ เลนอยู่นี่ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดู
อะไร
เลนเลนอันนี้เป็นเลนส์วายเดี๋ยวทีละอย่างสิลูก โอ้โห มันแกะแล้วมันเสียเลยนะครับเนี่ย
ปะแกะหายไปไหนหมดเนี่ย
ซองมันเสียเลยครับ นี่
ปลามันหายไปไหน
เนี่ยเลน
ปลาหายไปไหนอ่ะ
เอาวางไว้ลูก
ทำไมมัน
อ่า ชิ้นแรกเลน
มันเป็นสีดำไม่ใช่เหรอ
ต่อไปอ๋อในชิ้นที่ชิ้นที่สอง
จำ
แล้วก็จะมีสายนะครับ สายชาร์จ เป็น ยู เอส บี Type A
จะมีสติ
ไป Type C สอง สองหัวนะครับ อย่าเพิ่งแกะ เนี่ย แล้วก็สายคล้องมือ
มีสติกเกอร์สีขาวด้วย
อ่า ใช่ แล้วก็อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นจอยสติ๊กนะ อันนี้ จอยสติ๊กไว้สำหรับควบคุมกล้องนะครับ
สติกเกอร์สีขาว
อ่า จริงๆด้วยนี่ สติ๊ก จอยสติ๊ก อ่า น้องเพชรให้ดู ดูสติ๊กเกอร์ก่อน อ๋อ ต่อไป อ่า น้องเพชรรีวิว จอย จอย ให้ผู้ชมดูหน่อย
นี่
อืม หันข้างหน้าลูก หันข้างหน้า ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ สำหรับการรีวิวสิ่งของนะครับ เป็นครั้งแรกเลย ก็จะตื่นเต้นหน่อย อุปกรณ์ก็จะ
อันนี้เป็นไม้ใช่ไหม
ไม่ค่อยจะมีอะไร เดี๋ยวป้าป้าจะสอนเอานี่รีวิวนี้ก่อน อันนี้จะเป็นแจ็ค อ่า Lightning ของเสียบ iPhone นะครับ เสียบ iPhone เอาไว้ต่อเข้ากับเครื่อง อ่า ตัวกล้องตัว DJI Pocket นะครับ
เรื่อง อันนี้ก็จะเป็น
ใจเย็นสิครับ เดี๋ยวมันร่วงครับ
มือ
ใจเย็นสิครับ เดี๋ยวมันร่วงครับ
มือไอ้ไม่เหรอ
อ้าวนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวพอร์ตอีกตัวหนึ่งเป็น ยู เอส บี ซี นี่ เขาจะให้มาสองตัวเนาะ ไว้สำหรับต่อพอร์ต อ่า ต่อไปก็จะเป็นนี่ที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำตาลกรวดนะครับ ที่ไว้กินกับกาแฟ
ที่ไว้กินกับกาแฟ
อ่า ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่เหรอ อันนี้ตัวกันชื้น โอเคมาเดี๋ยว
นี่จะใหม่
ระวังร่วงลูก
เป็นใหม่
มา เดี๋ยวป๊าป๊าให้ดู นี่ไมค์คือตัวนี้ นี่ เอาไว้ติดหน้าอกนี่ เพนมานั่งตรงนี้ มานั่งกับป๊านี่
นี่จะเป็นใหม่
อ่า เป็นไมค์นี่ติดเนี่ยเสียบเวลาใช้งานใช่ไหม เสียบตรงนี้ ปึ๊บ อ่า แล้วก็พูดได้เลย เสียงก็จะเข้าตัวนี้ แล้วตัวนี้สามารถ อ่า กด record
ได้แล้ว
กดหยุด record ได้นะครับ ผ่านไมค์ตัวนี้เลย นี่ เดี๋ยวเรามาต่อตรงนี้ นี่ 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 มาต่อตัวกันลมกัน
อันนี้มันผิด
มันก็จะมีเขี้ยวนะ เนี่ย เขี้ยว สองเขี้ยว ต่อเข้า ตัว ตัวนี้นะครับ แล้วก็น่าจะกดไปเฉยๆนะ ผมยังไม่ได้ลอง test เลย อ๋อ กดเข้าไปเฉยๆเลย นี่ อื้อหือเหมือนหัว อะไรสักอย่าง
หัวแมว
สวัสดีครับ ผมชื่อดีเจไอครับ ผมชื่อดีเจโอ้ยเธอโอ้ยเสียไปหมด โอ้ยจะพังก่อนไหมเนี่ยยังไม่ได้ลองเลย โอ้ย เป็นตัวต่อ เพื่อจะเสียบไม้นะครับต่อตัวนี้อย่าไปเสียบมั่วไปเดี๋ยวเสีย อ่านี่ก็จะเป็นขาต่อเอาไว้ต่อขาตั้งกล้องนะครับสวมไปที่ตูด นี่
สวมไปที่ตูดตูดอะไร
แล้วก็ตรงนี้นี่ตัวนี้นี่พิเศษมากเลยเล็กๆนี่ เดี๋ยวจะแปลงร่างให้ดูนะ เว้ย แปลงร่างแล้วนี่ อุ้ยหัวหัวเพ้น
อะไร
หัวหาย
หัวหาย
นี่ กลางออกมากลางปีกมาจะเป็นสามนะครับนี่แข็งแรงมากนะ แข็งแรงมากเหมือนจะเป็นเหล็กหรืออลูมิเนียมอย่างดีอะแข็งอะ
เหมือนพัด
แข็งตอนแรก
พัดลมเลย
ดูที่รีวิว คนอื่นนะ ดูแบบเหมือนจะเป็นแบบพลาสติกกองแก๊งนะครับแต่ว่าไม่ใช่เลยแข็ง แล้วก็มี โลโก้ ดี เจ ไอ ด้วย
ฟ้าขึ้นมาจาก
ไม่ไม่ดับลูก น้องเพชรไปแม่เรียกเลยก็ได้แม่เรียกแล้วป่ะ แม่เรียกเลยหนูแล้วไป
ไม่ได้ยิน
แม่เรียกแล้วป่ะได้ยิน เออไปเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูพระเอกของเรานี่ แกะออกมาก่อนนะ ไปแล้ว ตัวแสบไปแล้ว น่าจะมีสมาธิขึ้นนี่อันนี้คืออะไรอุ้ย แม่เรียก
ไม่ได้เรียก
แม่เรียก
ไม่ได้เรียก
เอาไม่เอาไม่เรียกงั้นนั่งนั่งดูเฉยๆลูก อันนี้เป็นเคสนะเป็นเคสเดี๋ยวจะมา บอกให้ดูว่าเคสเนี่ยสามารถทำอะไรได้หลากหลายมากเลย เยอะมากเลยเคสตัวนี้ เราเราออกไปถ่ายครั้งหนึ่งนะครับโอ้อุปกรณ์ก็เยอะแยะไปหมด อ่านี่ตัวกล้อง เปิดเลยเปิดซิงเลย นี่ อึ๊บนี่ แปะไว้ก่อนแปะไว้ก่อน โอ้โหใหม่กิ๊กเลย เล็กมากนะครับ ถือมือเดียว โอเคเลย เอาตัวนี้ออก ชึบ เปิดหน้าเลยครับ ปึ๊บนี่ปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับปุ่ม power เปิดหนึ่งที่กดค้างหนึ่งที่ปึ๊บมาแล้ว โอ้โห ดี เจ ไอ โอเคไว้ว่าหนึ่งวินาทีเท่านั้นนะครับเปิดเครื่องสำหรับ และถ่ายได้ อ่า นี่หน้าจอจะเป็นอย่างนี้เลย นะ มันก็จะเป็น DJI Pocket สอง นะครับ ไม้กันสั่น และถ่ายวิดีโอได้ ถ่ายภาพนิ่งได้ สเปคก็ต่างๆนานาไปดูคลิปอื่นเอานะครับ คลิปนี้สเปคไม่ค่อยเยอะเผื่อของใหม่เฉยๆ สเปคไม่ค่อยแม่น เพราะยังไม่ทดลองใช้งานเลยนะ เดี๋ยวนี้เรามาลองต่ออุปกรณ์ต่างๆดีกว่า เดี๋ยวปิดก่อน ปึ๊บ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาถอดตรงนี้นะครับ ใส่จอยสติ๊กดู ปึ๊บ จอยสติ๊กใส่เข้าไป เรามาประกอบร่างสิ จะเป็นยังไง ครั้งแรกเลยนะครับนี่ ยังไม่ได้แกะกล่องมาดูเลย ดันเข้าไป กึ๊บ มา เข้าแล้ว โอ้ ไปโดนมัน DJI Pocket อ๋อ มันบอกให้ Connect กับโทรศัพท์ก่อนนะ แต่พอดีผมใช้โทรศัพท์ในการถ่ายอยู่มันก็เลยไม่ได้ นี่จอยสติ๊กตัวนี้จะเป็นตัวแพนตัวทิวนะ นี่ หมุน ทิว เอ่อ ทิวขึ้น โอ้ จะทำให้นิ่งมากเลยนะครับ ดีกว่ามือเลย ทิวลง โอเค แล้วกด ลองต่อไมค์ดูสิ อือหือจะมีเขี้ยวนะ ต่อให้ตรงนะ นี่ตูดมัน กรึ๊บ โอเค โห สวยเลย เหมือนไอติมเลยอ่ะ น้องเพน เดี๋ยวเรามาใส่ใบพัดครับอืม โอ้โห แข็งแรงมาก นี่พระเอกของเรา เราก็ลองเปิดดูเลย ปึ๊บ แล้วก็มาเปิดไมค์ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวมันก็จะขึ้นแพรสีเขียว เจอ แล้วก็จะเป็นสีเขียว นี่ มันไม่สามารถ Active ได้ มันให้กับ Connect โทรศัพท์ก่อนในครั้งแรก แต่ตอนนี้เรา Connect ไม่ได้ เราก็รีวิวกันไปก่อนแล้วกัน ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ ใส่อุปกรณ์เสริม แล้วก็ตัวนี้ ประกอบกัน อ่า เข้าท่านะ โอ้ เสียงปก พูดได้เลยนะครับ นี่ ถือถ่ายได้เลย ประมาณนี้โอ้โห อย่าลืมใส่เลนส์ใส่เลนส์ด้วย เลนส์ก็เป็นแม่เหล็กนะครับนี่ กดปล่อยปึ๊บ ไหนล่ะ มันทางไหน ทางนี้เหรอ ทางนี้สิ โอ้มันจะหลุดไหมอ่ะ อ๋อมันจะมีล็อกนะครับนี่หล่อไหม ใส่เลนส์แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวต้องลองไปถ่ายสักคลิปหนึ่งนะครับ ค่าตัวก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สั่งมาจาก Lazada สามวันของถึงนะครับ ของแท้แน่นอน โอเค มาเดี๋ยวลองมาดูประโยชน์ของเคสตัวนี้กัน ว่าเวลาเราจะออกไปถ่ายครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะยกอุปกรณ์ไปเยอะแค่ไหน และมันจะเก็บ ในเคสเดียว หมดหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู อ่า อันดับแรกเราก็ ถอด ขาตั้งออกก่อนนะครับ นี่ถอดเลนส์ วางไว้ก่อน นี่ข้างในนะฮะ นี่จะมีที่ใส่เลนส์นะครับ ที่ใส่พอร์ตต่างๆนะครับ มันจะเป็นแม่เหล็ก ครับ ก็ไม่เคยใส่เหมือนกันนะ เป็นยังไง ปั๊บ เข้าไป อ๋อ เลน เลนคว่ำหรือไง หมดยัง หมดแล้ว เรียบร้อย นี่ สามอย่างนะครับ พอร์ตต่างๆและเลนใส่เข้าไปแล้ว แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้มันจะเก็บตรงไหน จอยสติ๊ก อ๋อ หรือจอยสติ๊กเขา เอาไว้เสียบกับเครื่องเลยหรือเปล่า ลองดู ลองดูนะครับว่ามันจะเก็บได้ไหม โอเค เราก็มาเสียบเข้าไปที่เดิม อ๋อ จอยสติ๊กสามารถเสียบได้นะครับนี่ อยู่ตรงนี้เลย โอ้โห ยังไง คราวนี้เหลือ ขาตั้งกล้อง จะเก็บตรงไหน นี่ครับ มีที่เก็บขาตั้งกล้องด้วยในเคสอันเดียว แค่นี้ก็ครบแหละ กล้องไม้กันสั่น กล้องไม้กันสั่น ขาตั้งกล้อง ก็ครบ ออกถ่ายได้เลย นะครับ เออก็จะ
ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ
ส่วนอันนี้ก็ใครจะร้อยก็ได้ไม่ร้อยก็ได้แล้วแต่ กลัวเกะกะก็ไม่ต้องร้อย แค่นี้เองครับ ถือถ่ายงานได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปรอชมกันว่าทริปแรกของ DJI Pocket สอง เราจะไปเจอกันที่ไหนนะครับ รอติดตามกันครับ